สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลานะครับ ก็จะมี รุ่นกำคอแล้วก็เป็นรุ่นมือสอดนะครับ มี2รุ่นนะครับ ราคานะครับ ราคารุ่นกำคอ 1,690 บาทนะครับ 1,690 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็รุ่นมือสอดนะครับ รุ่นมือสอดราคาจะอยู่ที่ 1,799 บาทนะครับ 1799 นะครับ มือสอดกำคอ 1,690 บาทนะครับ เป็นงานไม้กระถินเทพานะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ ไม้กระถินเทพาเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้เนื้อดีนะครับ ก็แข็งแรงทนทานนะครับ ตัดยากทำงานยากด้วยนะครับ แข็งพอๆกับไม้ประดู่เลยนะครับ แล้วก็ระบบไกเป็นระบบไก Easy Lock นะครับรางเป็นราง K1 นะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับตัวนี้ ไก Easy Lock เรารับประกันให้ตลอดชีพนะครับสึกหรอมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับ ซ่อมให้ฟรีดูแลให้ฟรีตลอดชีพเลยนะครับ เรากล้ารับประกันให้ยาวนานนี้เลยนะครับ เพราะว่าวัสดุที่นำมาทำเนี่ยเป็นเกรดดีทั้งหมดนะครับสแตนเลสที่นำมาทำกลไกภายในเนี่ยเป็นเกรดแข็งนะครับ ไม่สึกหรอง่ายนะครับ แล้วก็ระบบปฏิบัติการการล็อกนะครับ ก็ เราออกแบบมาให้มันล็อกแน่นหนานะครับ ไม่ได้สึกหรอง่ายๆนะครับ ไม่หลุดง่ายๆ ไม่ลั่นง่ายๆนะครับ ก็เลยกล้ารับประกันให้ตลอดชีพไปเลยนะครับ มีปัญหาตัวไหน 10-20 ปียังสามารถส่งกลับมาเคลมได้นะครับ ซ่อมให้ฟรีนะครับ ถ้าซ่อมไม่ได้นะครับ เอากลับมาซ่อมไม่ได้เกินเยียวยาเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยฟรีๆนะครับ ถ้ามีปัญหานะครับ ถ้ามีปัญหาในอนาคตนะครับ เรื่องการรับประกันก็อย่าไปรื้อกลไกนะครับ อย่าไปรื้อไปตอกไปทำให้มันบุบมันเบี้ยวนะครับ ให้มันกลับมาสภาพเดิมนะครับ ถอดน็อตออกแค่นี้นะครับ ถอดน็อตออกแล้วก็ส่งกลับมานะครับ ถ้ามีรอยรื้อรอยตอกรอย เจียกล่องมันนะครับ ผมจะไม่รับประกันให้นะครับ แต่ถ้ากลับมาสภาพเดิมนะครับ ถอดแค่น็อตออกมาส่งกลับมานะครับ ผมรับประกันให้นะครับ ดูแลให้ฟรีเลยนะครับ รางเป็นราง K1 นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูปลายราง เดี๋ยวก่อนอื่น <coughs> ให้ดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีลูกดอกให้1ลูกนะครับ ยาง1ชุดนะครับ ท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์ให้1ชุดนะครับ ตามตัวอย่างที่เห็นเลยนะครับ ปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับ ตามตัวอย่างนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้นะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับ ติดต่อมาได้ตามนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูปลายราง K1 นะครับ ราง K1 ปลายรางจะเป็นแบบนี้นะครับ มีรูตรงนี้นะครับ รูข้างล่างคือรูใส่สาย PE นะครับ สาย PE ที่อยู่ในท่อเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ แล้วก็จะฝังตัวในร่องรางเลยนะครับ จนไปถึงหน้าไกนะครับ จนมาถึงตรงนี้นะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ เราก็มัดสาย PE เนี่ย ให้ปมมันอยู่ข้างล่างนะครับ เวลาเราใส่ลูกดอกเนี่ยให้เชือกอยู่ใต้ลูกดอกเสมอนะครับ อย่าให้เชือกขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็จะมีความปลอดภัยนะครับ เวลาใช้งานเรายิงเนี่ย มันจะไม่มีจังหวะที่สายมันหย่อนเหมือนเอาสายมาพาดไว้ข้างปีกนะครับ ถ้าเอาสายมาพาดไว้ข้างปีกเนี่ย เวลา ตำแหน่งที่ลูกดอกมาถึงตรงนี้นะครับ สายมันก็จะเหลืออยู่ข้างหลังนะครับ เพราะว่าเวลาเราดึงไปเนี่ย มันก็จะมีสายโยงมาข้างๆปีกนี้นะครับ โยงมาพาดไว้ข้างปีกเนี่ยพอเวลาเรายิงนะครับ พอลูกดอกมาถึงตรงนี้นะครับ ไอ้สายที่โยงมามันก็จะม้วนกลับมานะครับ มันก็จะเหลือข้างหลังยาวๆนะครับ มันอาจจะหย่อนลงไปพันกับปีกหรือว่าตีขึ้นมาพันกับยางได้นะครับทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานได้นะครับ แบบนั้นนะครับ เราก็เลยทำรูเก็บสาย PE นะครับ ให้สาย PE เข้าไปอยู่ในรูนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝังอยู่ในร่องรางตลอดนะครับ เวลาเรายิงนะครับ สาย PE ก็จะพุ่งออกตรงรูข้างหน้าหมดนะครับ มันจะไม่มีจังหวะที่สายมันหย่อนลงมาพันกับปีกกับยางนะครับทำให้มีความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ผมใช้งานเองมาตลอดนะครับราง K1 K2 ตั้งแต่ผลิตมาเนี่ยไม่เคยมีปัญหาแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ ในการยิงนะครับ ไม่เคยเกิดอาการลูกดอกติดขัดนะครับ ก็มีลูกค้านะครับที่ สั่งปืน กับท่านอื่นมานะครับ ไม่ขอเอ่ยแล้วกันนะครับ หลายๆท่านนะครับ ที่กลับมาสั่งซื้อปืนยิงปลาจากช่างคิวไปนะครับ แล้วก็ เอาผลงานรอยแผลมาฝากก็มีนะครับ สำหรับปืน ที่ลูกค้าสั่งซื้อกับเจ้าอื่นไปนะครับ บางทีมันดีดนะครับ มันดีดลูกดอกกลับมานะครับ ก็โทรมาปรึกษาก็ แชทมาปรึกษากับช่างคิวนะครับ ว่าจะแก้ปัญหายังไง ผมก็แนะนำเลยนะครับว่า ให้ใช้เป็นราง K1 ไปเลยนะครับ ถ้ามีท้ายอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นรางเหลี่ยมนะครับ ถ้าใส่ได้ก็ซื้อเฉพาะชุดรางไป ถ้าไม่ได้ก็ซื้อพร้อมปืนไปก็จะได้ถูกกว่าอีกนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อเฉพาะชุดรางมันก็ 1,190 บาทแล้วนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดเหมือนกันนะครับ มีราง มีไกมี อุปกรณ์ให้แบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีท้ายเนี่ย 1,190 บาทเนี่ย ผมแนะนำให้เพิ่มเงินอีกไม่กี่บาทก็จะได้ท้ายไปด้วยนะครับ ครบชุดพร้อมใช้งานแล้วนะครับนี่ครับ ปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับ ไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานนะครับ ปืนเรามีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 1,500 บาทเลยนะครับ ก็จะเป็น 1,500 บาทก็จะเป็น ทรงกำคอแบบนี้นะครับ เป็นงานไม้กระถินเทพาทำสีดำนะครับ รุ่นนั้นจะเป็นรุ่นจัดโปรอยู่นะครับ ลดจากราคา 1,700 นะครับ ตัวนั้นตัวกำคอสีดำนะครับ ลดจากราคา 1,700 เหลือ 1,500 บาทนะครับ เป็นไม้กระถินเทพาทำสีดำนะครับตัวนั้น ก็จะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 1,500 นะครับ รุ่นต่อมารุ่นรองขึ้นมาก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็ 1,690 บาทนะครับ ตัวนี้ รุ่นกฐินเทพาไม่ได้ทำสีดำนะครับ บางท่านถามว่าทำไมตัวทำสีมันถึงถูกกว่าทั้งที่ได้ทำสีทั้งที่ทำสี มีการ ทำสีเพิ่มนะครับ ก็ตัวนั้นมันเป็นรุ่นจัดโปรนะครับ เมื่อก่อนมันราคา 1,700 บาทนะครับ ผมจัดโปรให้ มันก็เลยตามเลยก็เลยไป จัดโปรก็เลยจัดโปรยาวมาจนปรับเปลี่ยนราคา กลายเป็น 1,500 ไปเลยนะครับ ตัวกำคอสีดำนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ได้จัดโปรโมชั่นนะครับ ราคาเท่าเดิมนะครับ 1,690 บาท นะครับ อันนี้ก็คือเรารวมส่งเก็บเงินปลายทางให้เรียบร้อยนะครับ เฉพาะค่าส่งปืนเนี่ยมันเป็นกล่องยาวนะครับ แล้วก็กล่องกว้างนะครับ ราคาแพงนะครับ ค่าส่งเนี่ยก็ 200-300 นะครับ ลองไปเช็คดูได้นะครับ ตามเคอรี่ถ้าขึ้นเหนือนี่ 400-500 เลยนะครับ ลงใต้ขึ้นเหนือเนี่ย 400-500 เลยนะครับ แพงครับค่าจัดส่งนะครับ ลองไปถามดูเคอรี่ถามแฟดดูนะครับ ไม่ใช่ถูกๆนะครับอันนี้เรารวมส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในราคานี้นะครับจัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ เก็บเงินปลายทางเนี่ยเราจะต้องมาเสียเปอร์เซ็นต์อีกนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเสียเฉพาะค่าส่งไปแล้ว ก็จะเสร็จนะครับ ก็ต้องมาหักเขาต้องมาหักเปอร์เซ็นต์จากเราอีกนะครับร้อยละนะครับร้อยละ 2ร้อยละบาท50อย่างเงี้ยนะครับ ก็มีบวกตรงนั้นอีกนะครับ ในค่าจัดส่งนะครับ อันนี้คือเรารวมส่งให้ฟรีแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นมือสอดไม้กฐินเทพานะครับ 1,799 บาทนะครับ ตัวนี้ 1799 นะครับ ตัวนี้ ก็มีโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นสีดำนะครับ สีดำมือสอดสีดำเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 1599 นะครับผมลดไปให้200เลยนะครับ 1,599 บาท ถ้าเป็น มือสอดสีดำนะครับกฐินเทพานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นมือสอดไม้กฐินเทพาสีไม้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้จัดโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้ราคา 1,799 บาทนะครับ ตัวนี้ 1799 นะครับ จัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางเหมือนกันนะครับ งานสวยๆนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้กฐินเทพาเนี่ยเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ดู ตัวนี้ก็จะมีติดลายเสือหน่อยๆนะครับ ก็มีนะครับ นี่ครับ ไม้กฐินเทพาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สีมันจะคล้ายๆไม้สักนะครับ แต่ว่าเนื้อไม้มันจะคล้ายๆไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้นะครับ 1,799 บาทนะครับ ส่วนกำคอนะครับ 1,690 นะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งแล้วกันนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับ ติดต่อมาได้ 2 ช่องทางนี้นะครับ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดพร้อมใช้งานอย่างที่เห็นในตัวอย่างเลยนะครับ ชุดยิงปลาก็จะมีลูกดอก 1 ลูกยาง 1 ชุด ท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์ให้ 1 ชุดนะครับ ปีกค้างคาวที่ให้ไปเป็นสแตนเลสนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเป็นสแตนเลส ครอบไกเป็นสแตนเลสนะครับ ที่ล็อกท่อเป็นสแตนเลสนะครับ ใช้งานดีแน่นอนนะครับ ระบบไกเราก็รับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ ไอ้เรื่องรางเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับ มันหนาแข็งแรงแน่นอนนะครับ ดูครับ ดูความหนาของรางนะครับ หนา 5 มิลนะครับตัวนี้หนาเลยนะครับ ความสูงนะครับ 19 นะครับ เอ้ย ความสูง 25 มิลนะครับ ความกว้าง 19 มิลนะครับ อุปกรณ์สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ ลูกดอกลูกละ 50 บาทนะครับสั่งซื้อเพิ่มได้ ยางชุดละ100นะครับ ท่อพร้อมสาย PE ชุดละ 100 บาทนะครับ ตามนี้อุปกรณ์หรือว่า จะเอาไปเฉพาะชุดนี้ก็พร้อมยิงแล้วนะครับ ถ้ามันขาดหรือว่า มันเสียหายนะครับ ลูกดอกนะครับ ยิงไปติดตรงติดต่อเราค่อยสั่งซื้อทีหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อไปพร้อมชุดเลยก็ได้นะครับ ซื้อเพิ่มได้หมดนะครับ อุปกรณ์ ทุกอย่างเรามีแยกขายหมดนะครับ แต่ที่เราจัดเป็นชุดให้เนี่ยมันจะถูกกว่าแยกนะครับ ถ้าแยกจะแพงกว่านะครับ จะแจ้งไว้ก่อนเลย บางคนจะซื้อรางซื้อไกซื้อนั่นซื้อนี่ไปประกอบเองนะครับ มันก็จะราคาสูงกว่าที่เราจัดเป็นเซตให้แบบนี้นะครับ บางคนมาถามซื้อเฉพาะท้ายอย่างนี้นะครับ บางท่านซื้อรางไปแล้วจะไปทำเองทำไม่เป็น ก็กลับมาซื้อท้ายมันก็จะแพงขึ้นนะครับ ท้ายก็จะแพงนะครับ ถ้าเราแยกขายมันก็จะแพงนะครับหนึ่งนะครับ มันจะมีค่าจัดส่งเพิ่มขึ้นมานะครับ สองนะครับ เราจัดเป็นเซตแบบนี้มันก็ได้กำไรอย่างละเล็กละน้อยรวมกันนะครับ เราส่งไปทีเดียวก็เพียงก็มันก็พอมีกำไรนะครับ แต่ถ้าซื้อแยกนะครับ มันก็ต้องคิดเป็นชิ้นนะครับ ก็จะแพงกว่าที่เราจัดเป็นเซตให้แบบนี้นะครับ พร้อมใช้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มีอยู่ 2 รุ่นนะครับ ที่เอามาให้ชมวันนี้นะครับ ก็จะมีกำคอแล้วก็มือสอดไม้กระถินเทพานะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เรื่องราคานะครับ 1,690 บาทนะครับ ตัวนี้ 1,690 บาท รวมส่งนะครับ จัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางนะครับ จ่ายที่หน้าบ้านราคานี้เลยนะครับ 1,690 ตัวกำคอ ส่วนตัวมือสอดนะครับ ตัวมือสอด 1,799 บาทนะครับ 1799 นะครับ 1,799 บาท จ่ายที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีบวกเพิ่มอะไรแต่อย่างใดนะครับ รวมส่งฟรีนะครับ เก็บปลายทางได้เลยนะครับ งานผมไม่มีโอนก่อนนะครับ จ่ายไปทางได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อฝากไว้อีกครั้งนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ประมาณนี้ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 88650 แนะนำให้ติดต่อมาทางเบอร์โทรนะครับ ติดต่อมาทางเบอร์โทรจะสะดวกที่สุดนะครับ โทรมาแจ้งรุ่นแจ้งราคานะครับ อยากได้รุ่นไหนอยากได้กำคอ 1,690 บาทนะกฐินเทพาอย่างเงี้ยก็โทรมาบอกได้เลยนะครับ แล้วก็บอกชื่อที่อยู่ทางเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ บางท่านไปค้นหาในเฟซก็หาไม่เจอนะครับ อย่างไลน์เนี่ยอย่าแอดไปเลยนะครับ ผมไม่เคยบอกให้แอดไลน์ผมบอกไว้ทุกคลิปนะครับ ว่าอย่าไปแอดไลน์ไปนะครับ เพราะว่าบางท่านทำไม่เป็นนะครับ เข้าไปค้นหาในแชทก็มีนะครับ แล้วก็ไปเจอ กลุ่มอะไรก็ไม่รู้ใครก็ไปตั้งกลุ่มไว้ก็ไม่รู้ผมไม่เคยไปตั้งกลุ่มนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ในกลุ่มเนี่ยเราไม่รู้ว่าใครจะเห็นบ้างนะครับ มันไม่ส่วนตัวนะครับพูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราแชทไปเนี่ยบางทีส่งชื่อที่อยู่ไปเนี่ย ใครก็ไม่รู้จะเห็นบ้างนะครับหนึ่งเรื่องคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ ผมจะปิดไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีลูกค้าบางท่านนะครับ สั่งของไม่เป็นก็ไปสั่งทางคอมเมนต์นะครับ ไม่ใช่ผมเห็นคนเดียวนะครับคอมเมนต์อาจจะมีมิจฉาชีพเห็น แล้วก็ส่งอย่างอื่นไปให้ท่านแทนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ท่านอาจจะสั่งปืน 1,690 เขาอาจเขียนหน้ากล่องไป 1,690 เหมือนผมนะครับ เขียนไปช่างคิวเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่ผมส่งไปอาจจะเป็นคนอื่นส่งไปอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะเกิดการเสียหายได้นะครับ ผมก็เลยตัดปัญหาก็คือปิดคอมเมนต์นะครับ ในช่องทาง YouTube นะครับ ผมจะปิดคอมเมนต์ไว้เลยนะครับเนี่ย บางคนก็สงสัยว่าทำไมต้องปิดคอมเมนต์นะครับ ผมเจอเมื่อก่อนผมไม่ปิดนะครับ ตั้งแต่ผมขายปืนใหม่ๆเนี่ยผมไม่ปิดนะครับ ผมก็จะเจอตลอดนะครับ ลูกค้าที่ไปสั่ง ทาง YouTube นะครับ สั่งทาง YouTube เนี่ยผมบอกเลยว่ามันสั่งซื้อของไม่ได้ ผมแจ้งไว้ก่อนนะครับหนึ่งเลยบางทีเราไม่ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับ แต่คนที่เข้าไปอ่านอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ แล้วก็เรื่องไลน์เหมือนกันนะครับ ช่องทางที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ ก็คือโทรมาเลยนะครับ ผมแนะนำให้โทรมาเลย โทรมาเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับ กดเบอร์ถูกเนี่ยคือถูกนะครับ จำเบอร์เขียนเบอร์เขียนไม่ได้ถ้าไม่ทันก็กดหยุดไว้นะครับ ดูเอานะครับนี่ครับ 0972688650 ตามนี้นะครับ ติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ แจ้งชื่อที่อยู่ แจ้งเบอร์โทร แจ้ง ว่าจะเอารุ่นไหนแค่นั้นนะครับ ในการสั่งซื้อง่ายมากนะครับ เราก็จะจัดส่งสินค้าไปให้นะครับ เรารับสินค้า 2-4 วันนะครับ สินค้า เดินทางไปถึงหน้าบ้านท่านนะครับ 2-4 วันนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ